มาสุงค่ะมสอซงด้นซิงข้ามาสซงข้ามาสซงเลยกันอ้อนนับยังไวชาพุทธาภระเบญเสงธรรมาดาธรรมเซาสังฆะสังฆาตสเมล ยังไวซามาดาเบดูกุ่งงาโกเมโซองโนองปาอันันดอนันดาทางกีมอมสอมโหควบก้อมน้องโดมบซุมพีพีน้องเขาเขาเล่สดาน้าเเวยวิซ่าเพิ่มเจมซสาก้าเขาพัดน้ำใ้นำกัดดังบดังเสียงเซมคนับยังบซุงแทงอันเวนกอึซโฮาเลอันเฮการ์วันเมืองเขาหนังฮิบอเดเลยขึ้นยังมาบอุนเซมคนับยังมาบซุงแทง เม็นกกระแกมาดีคับสร้างบางบวยผู้ใหญ่คนลงเฮาเขาที่มันเจ้าคุณจ้นายเขาเขาควดแถวมาในสะานบางพวยคำคำเมินในในยูดีในเซเลยั้นมาซุ่มแทพีพิณน้องเขาเขาเล็กใหญ่นองเถวามบางเแซนอะไรควาแถวมาไม่บันแทิงเฮาขาซุ่มเสียงร้อนนอนคำคเงินในในเมาซุ่มพีิน้องเขาขาให้มีตัวเสือเบิงกระเดียนเสือสาไม่ถมเอาลังกาควาาประกันปัดานเขาเขายิงแซนง

Mm-hmm.